เห็นชัดๆเลยนะครับ Mazda3 ปี 2005 เครื่อง 1.6 ครับ ก็คงจะไม่เกี่ยวอะไร โคมผมไม่เหลืองนะครับโคมผมไม่เหลือง ฟิล์มผมมืด 80 อันนี้ไฟสูงครับ ดูไฟต่ำครับ นี่ไฟต่ำของ ที่ไปติดมากับคุณปังนะ ดูกันยาวๆเลยครับ ดูกันยาวๆครับ ด้วย กล้องโทรศัพท์ครับ ตอนนี้ใช้กล้องโทรศัพท์ติดหน้ารถยนต์อยู่ โอ้โห happy ครับ happy โอ้ นี่ไฟต่ำครับพี่น้อง เป็นไปได้ยังไง มาครับมาครับปังคงครับ เห็นเขาติดแล้วพี่รีวิวให้ผมหน่อยนะอ้าวผมจัดให้ครับ คลิปจะรับได้หรือเปล่าโทรศัพท์จะรับได้หรือเปล่าผมถ่ายยาวๆไปตัดเองนะพี่ ตัดเองนะคุณปังนะ ขอบคุณที่ช่วยดูแลรถนะครับ ตอนนี้งองแงนิดนึง ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ จูนกับเขามาด้วยนะครับจูนเขาเรียกว่าอะไรอะ remap เหรอ remap คือใช้โปรแกรมไปควบคุม ECU ครับ เซตกล่องใหม่ให้ประหยัดน้ำมันและแรงขึ้นแรงจริงๆครับ ยอมรับเลยว่าแรงจริงและประหยัดน้ำมันครับพอมันแรงแล้วปุ๊บประหยัดน้ำมันด้วย ดีครับ ดีมากๆเลย เสียอย่างเดียวตอนนี้รถผมเป็นอะไรไม่รู้เครื่องยนต์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หาสาเหตุยังไม่เจอครับ ไม่รู้คอยตัวไหนหรือว่าอะไรตัวไหนไม่มี ตอนสตาร์ทตอนเช้า ค่อนข้างที่จะเหมือนไม่มีกำลังครับพอเครื่องร้อนแล้วก็กลับมาปกติ ยังหาสาเหตุไม่เจอเลย กล้องไม่โฟกัส โอเคผมส่งให้แล้วนะไปตัดเอานะ อะไรที่ผมนินทาก็ตัดทิ้งให้หน่อยนะ สำเนียงอีสาน ไฟสูงนี่ถอดทิ้งได้เลยครับ ขนาดนั้นเลย